ตัดออก สวัสดีพี่น้องมาเด้อกินแจ่วฮ้อนครับมื้อนี้ออกกาดึกมาแซ่บๆนำกันครับเดือดบุกๆอยู่นี่จวดจักหน่อยก่อน เอาลำโพงมาเปิดเพลง
บ่บ่เปิด
อืม
ไปเปิดไป
ไม่เป็นละ
เปิดเบาๆ
ค่อยมีเสียง
เปิดอยู่ในห้องนั่นแหละเปิดไปเปิดบลูทูธตอนนี้เปิดอยู่
ค่อยมีเสียงเพลง
เปิดบลูทูธไป
อืม เค็มน้ำจิ้ม
เข้มบ่
น้ำน้ำจิ้มเค็ม อืม
ใส่น้ำไหม เข้มเข้ม
ว้าว มาเด้อผู้ใดบ่เคยเห็นแจ่วฮ้อนมาเบิ่งเด้อครับนี่ นี่นี่ขวดมันซื้อน้ำมา แจ่วฮ้อน
ใช่อ่ะ
อืม นี่น้ำจิ้มมัน
อืม ผ่อนไฟลงจักหน่อยนะผ่อนมันจักหน่อย เอาเอาเนี่ย
คือ กินอยู่ห้องนี้แมวมัน
ของบ่เบิ่งเนาะเบิ่งแต่อันสีมันก็บ่เป็นตากินเนาะสีมันสด
แต่หาแต รอสีแดงสุดๆแล้วล่ะ
เข้าไปซื้อ
ของสดบ่ค่อยตลาด
แม่นอยู่
อืม
ของสดบ่ไข่อยู่แล้ว มันเป็นเก่าๆ แม่งหยังได้บ่ล่ะเด้อ
เอ็นไม่เอ็น
อืม
กินได้บ่เอ็น
อืม
เอ็นแก้ว ยังบ่ขาด
อืม
อ๋อแซ่บหลายพี่น้องแจ่วฮ้อน ผู้ใดบ่เคยกิน ลองมาซื้อมากินมั้งนี่ขวดมันนี่ขวดมัน
ขายเจียวของเขาสิจ้า
แจ่วฮ้อนโนนสะอาดอุดรบ้านข่อยนี่แหละ กินได้ทั้งหมูทั้งเนื้อทั้งกุ้งทั้งหมึก อืม
น้ำบ่ล่ะ ลวกปากเด้
เข้มข้นดีวะ บักโจ้มันขึ้นเงียบจังเลย บางทีมันจะมาส่วนต้มข้าวเปียก
ออกกาดึก
เอาเบิ่ง เรื่องมากินเจ้าของมันมันมันสีคาล่างถ้วยบ่ การเก็บของงานล้างถ้วยเลย เบิ่งจิ้มน้ำจิ้มให้เบิ่งเลยจิ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้มว้าวพุ่นนะ ว้าว น้ำจิ้มครับน้ำจิ้มแจ่วฮ้อน อ๋อ อืม อืมชุ่มคอ
ฉันไม่รู้จะเริ่มที่ไหนดี ฉันไม่รู้จะไปทางไหนดี ให้มันลบภาพเธอคนนี้
ฟังเพลงเลยพี่น้อง
ไป จากใจ
ไลฟ์สดเหรอ
จะกินจะเดินจะนอนก็ไม
ถ่ายคลิป่
ได้ ฉันไม่รู้จะออกไปที่ไหน
ก็ไปตัดเอาได้ฉากดีๆ
ให้มันลบเรื่องราวร้ายๆจากใจสักที มองไปเห็นภาพถ่าย
เดี๋ยวเพชรโทรมาแล้วสอบสอบ
เพื่อ
น้ำเพชร
ทำไมวะ
โทรมาอยู่ เออถามมาเดี๋ยวบอกแยกขวัญไปไหนน่ะ Bo Bo
เขาไม่เห็นยังเหรอ
น้องพ่อเอาน้องมาด้วยไหมพ่อเอาน้องมาด้วยไหมน้อง
ไม่ไปโรงเรียนเหรอ
ฮะ
ไม่ได้ไปโรงเรียนเหรอ
มันเป็นใคร
หมอเป็นแค่
น้องอ้วนน้องอ้วนอืม
ไปหาหมอยัง
ไป มันมันบอกไป กูมันว่าอย่าบอกหมอมา ฉีดยาถ้าบอกไปนะมันกินยาอยู่
ดีขึ้นไหม
อืมนะ มันนอนอยู่บ่นอนหนูเป็นไข้หนูนอนอยู่อืม น้องน้องอ้วนนะน้องอ้วนจะมาด้วยไหมนะ บอกว่าให้มันหักน้องเออ
หักน้องบ่ได้บ่คือกัน
น้องน้องเรื่อง เวลาแง่หรอกเวลาเข้มแข็งได้บอกว่า
แต่มันผิดมันยังบ่ฮักน้องมันย้านแต่เขาได้
มันไม่ได้หูจะความจะว่า
มันยังย้านแต่แบบว่า ย้านคนฮักคือจั่งมีบักฟิวก็ย้านแต่คนฮักแต่บักฟิวเจ้าของต้องไปออซ้อคนนั้นไปออซ้อคนนี้ย้านเขาบ่ฮักเจ้าของ
มันไม่ได้หูจะความ มันต้องหูจะเพชรหูจะความเนาะ มันยานคนพ่อแม่บ่เอาว่ะญาติบ่เอา
อืมประมาณนั้น
มันหูจะความมันหรอก
มันยังย้านคนอื่นได้ลืมมัน
เออ
แต่มันต้องเหนือคนอื่นเบิ่งเบิ่งลักษณะมันแล้วมันต้องเหนือคนอื่นทุกอย่าง
อืม
คู่กัน ฉันนั้นมีแต่จะร้อง
มัน มันเขียนตัวหนังสือได้ที่หนึ่งเขียนชื่อเจ้าของเลย
มองไปเห็น
เขียนชื่อเจ้าของออกเลย
เสื้อสีแดงที่เราซื้อใส่คู่กัน น้ำตาฉัน มันก็ไหล
น้องอ้วนตาเห็นเห็นแต่พ่อเอา อยู่ในเฟซบุ๊ก
จะมีสักวิธีไหม ให้ฉันลืมเรื่องราวร้าย
ยามพี่พิมพ์บ่ไปบ่หน่อย
อืม
พี่พิมพ์
ๆวันที่เธอทิ้งไป
เออ
ในนานแค่ไหนก็ไม่ลืมสักที
ตอนนั้น
จะมีใครสักคนไหม
บ่มาเล่นเนาะ
มาช่วยฉุดฉันจากวัน
โทรอยู่ นะ นั่นโทรมามีคนรับ
ภาพจำ
ถามมันอยู่
ลืมไม่ได้
โทรไปหาน้องเลย
หายไป
โทรไปไม่มีคนรับ
ที่ตรงนี้ จะ
เริ่มบอกรู้เรื่องของเขาหรอบ่แลนอยู่พุ่นแลนอยู่
ให้ฉันลืมเรื่องราวร้ายๆจากวันที่เธอทิ้งไป
ไป บอกยังมัน
และนานแค่ไหนก็ไม่ลืมสักทีจะมีใครสักคนไหม
มันก็หูจักมันเนาะ
กินไหมผักไม่กินก็กินเนาะ
ช่วยฉุดฉันจากวันร้า
อืม
จะเอาลงหม้อใหม่แล้ว
ยภาพจำที่ลืมไม่ได้ ที่หายไป
นี่เป็นยังไงเนี่ย
เอาไม่อย่างเงี้ย
จากที่
เอา
ตรงนี้
คิดเอา
มีแค่มันเข้มข้นกว่านี้คือนะ
นะ
น้ำน้ำจิ้มนี่นะ
เนี่ยไม่เอาอะข้าวโพดพี่อะ
อันไหนเอา
เอาดิกุ้งเอา
อืม
จะมีสักวิธีไหม
เอาตัว พอก่อนมันร้อน
ให้ฉันลืมเรื่องราวร้ายๆ
ไม่หนูจะใส่หม้อหนูจะใส่อันใหม่
อืม
ตักให้หน่อย
จากวันที่เธอทิ้งไป
อืม
จะใส่อันใหม่
ในนานแค่ไหนก็ไม่ลืมสัก
นี่ลองสามสิบกีบแล้วบ่
จะมีใครสัก
ใช่
ไม่ได้หาสิบตัวใครวะ
คนไหม
จะใส่หม้อใหม่ไง
มาช่วยฉุดฉันจากวัน
อืม ตาบอกมันบ่
แต่ว่าไม่จับหม้อนั่นแหละ
อิ่มก่อนคุณบ่
ภาพจำที่ลืมไม่ได้
น่าเพิ่มหรอก
อืม
ที่ให้หายไป
ไม่อิ่มหรอก
อืม
จากที่ตรงนี้
มา เบิ่งเราเบิ่งคนน่ะเออเป็นแต่แซ่บคัก จัง จังบักสัง เขาไปตกปลาอยู่หม่องที่เขาไปอ้างดอกไก่โพต้นบักท่านนั่นน่ะ
เออ
ได้บักหลายเบ็ดสามขั้น
เอาพูดแบบไม่เชื่อ
เอาท่านไปอยู่หม่องต้นบักท่านหุ่มบักท่านที่เข้าไปสอนกุ้งน่ะ สิไปเลยโอ้คนโพดลง หนาที่คนหลายวะ